เบิ่ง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  Kom igjen da! Vi har ikke tid! <laughs> ถึกลูกหล่อพวกขี้ยานหนาวเขาวะ วันนี้วายไปแล้วค่ะวายไปแล้วกินแล้วก็ทิ้งขยะค่ะ นี่คือที่ทิ้งขวดเนาะค่ะเนาะ ทิ้งไปเลย <laughs> ขายบ่ได้ค่ะขวดนี้ขายบ่ได้ ทิ้งขยะค่ะ เสร็จแล้วเราจะค่อย ไปย่างต่อเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้เป็นที่ทิ้งขยะรวมค่ะ ที่ทิ้งขยะรวม เปิดมาโลด กระดาษก็มีแยกด้วยค่ะเด้อ ไปค่ะ ไปย่างกัน
สวัสดีค่ะมื้อนี้เพชรก็สิพาไปย่างเที่ยวเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เพชรก็สิพาหมู่ไปเบิ่งโรงแรมค่ะ โรงแรมที่มีร้านอาหาร ไปย่างเบิ่งฟาร์ม แล้วก็พาเด็กน้อยไปเล่นน้ำทะเลค่ะ ตามจริงเด็กน้อยต้องมานำค่ะ แต่กลายเป็นว่าสามีเพชรผิดพลาดทางเทคนิคค่ะ เพชรบอกกับเด็กน้อยว่าสิไปเล่นน้ำ แต่สามีก็อยากโชว์หมู่พวกอยู่โรงแรมก่อนเนาะค่ะ เลยได้แยกทางคนละทางค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะไปเจอเด็กน้อยค่ะ ปล่อยให้เด็กน้อยเล่นน้ำท่าค่ะ มาค่ะ มาเบิ่งสถานที่กันเลย
ข่อยเห็นอันหนึ่งค่ะ ข่อยเห็นอีหยังแดงๆข่อยสิฟ้าวมาเลยค่ะ เบิ่ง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 มีคนเห็นบ่ค่ะ ข่อยก็สิลอยปาดมีมังย่อมนำ โอ้ my god นี่คือริบค่ะ สุกเรียบร้อย ข่อยก็สิจอบเนาะ ขโมยนิดนึง <laughs> อย่าเว้าแห้งเดี๋ยวเขาสิได้ยิน ปาดเบิ่งนะบ่ได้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  ริบสีเหลือง รีบปลูกเองสีแดง นี่ก็เป็นร้านอาหาร ผ้าโมมะยางค่ะ อุ้ยดูดอกไม้นี่ ดูดอกไม้ นี่คือร้านอาหาร นี่คือร้านอาหารนะคะ โอ้ สวยมากเลยภายใน ร้านอาหารค่ะ อู้ อะไรอะโวคาโด <gasps> นี่เลยที่ข้อยอยากได้ Hangover. Hvis jeg blir sånn, da dør hele dagen.
Jeg får aldri hangover.
Åh.
Uansett.
Jeg har ikke sett du blir det sånn før.
Hva da?
Ja, du drikker ikke så mye, for så det kommer, og det er spennende.
Ok. Takk skal du ha.
Jeg regner med at du har sånn, Pat?
Ja, hvorfor det?
Du drikker alltid den, da.
Nei, jeg vil ha den.
Åh, Jesus. Du drikker alltid den.
Det er typisk.
Ja.
Det er så typisk.
Det kjøper jeg. Ankerøl.
Ankepilsen.
Ja, fatter'n satt og drakk den, så jeg i båten nå.
Ja.
Han sendte meg noen bilder. Han satt og så på fotballkamp på iPad, og så hadde han ass.
Ja. Den beste liteølen er jo Aass.
Er det?
Ja. Du smaker ikke noen forskjell i det hele tatt.
Oi, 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 oi.
Men er det fra Ås?
Ja. Drammen.
Det er jo der.
Det var nydelig.
Du, what are you thinking?
Sinking.
Ja.
Har du sett den reklamen?
I'm sinking soon.
<laughs>
Har du sett den reklamen?
Nei.
En sånn tysk sånn rookie-fyr.
Jeg har ikke sett.
Ja.
Mayday, we're sinking, we're sinking. Nei, vent da, skal vi se, skal jeg finne.
กระรอกกระรอกติ๊กติ๊กติ๊กลงมาทะเลนะคะ หลังจากที่ว่าไปโรงแรมมาแล้วเพชรกะมารับลูกมาเบิ่งลูกชายเล่นน้ำค่ะ ว่าจะพาเขาซื้อไอติม โอ้เบิ่งเรือเบิ่งเรือเบิ่งเรือ
Mamma er sånn
ไปซื้อไอติมเด้อ
Du skal ikke filme at vi skal kjøpe is.
Vi skal kjøpe is. ถามถามถาม Er de åpen? Nei, det er stengt. Er stengt. เดี๋ยวสิไปตกปลากับผู้บ่าวดีกว่า Nei, det er stengt. Å nei. Har ikke butikken. Det er stengt. ไอติมหมดไอติมปิดเรียบร้อยค่ะบ่ได้ซื้อไอติม Hvor er butikken? มีแต่คนตกปลาค่ะ
Ja, det er ikke noe is her. Jeg tenkte på
De pleier å selge is der borte. Se det her, vi kan fiske krabbe.
บ่มีบ่มีสรุปแล้วไม่มีไอติมนะคะ
Skal vi fiske krabbe herfra med henda?
Ikke sant?
Ja.
Ta med den kanskje i morgen kan vi fiske.
Nå skal dra i morgen, og det skal regne
Er det der også?
Nå skal dra i morgen, og det skal regne mye.
Ja, regner mye? Kanskje. Kanskje ikke. ไปค่ะ ไปเบิ่งคะน้าเพชรสิเก็บคะน้าไปเฮ็ดแกงเด้อประหยัดเงินประหยัดเงินข้อยมาทะเลทั้งทีข้อยก็สิเก็บคะน้าไอติมบ่ได้กินเด้อค่ะล่ะร้านปิดค่ะ Unnskyld. ข้อยสิไปแกงใส่มาม่าผัดใส่มาม่าค่ะ โอ้ผัดใส่กับปลากระป๋องค่ะ ผัดใส่ปลากระป๋อง นี่คือคะน้าทะเล ไม่ไหลไม่ไหล Se da, se da. มาลุ้นกันว่าสามหนุ่มสีฟ้ากันว่ายไปพุ่นได้บ่ค่ะมันหนาวหนาว Kom igjen, kom igjen. เบิ่ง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  Kom igjen da. Vi har ikke tid. ถึกลูกหล่อพวกขี้ยานหนาวเขาว่าวันนี้วายไปแล้วค่ะวายไปแล้ว ผู้ใดสิไปฮอดบ่องกระโดดก่อนหมู่เนาะค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งตามจริงเพชรก็สิไปว่ายกับเขาค่ะ แต่ว่ามันหนาวโพดค่ะ ไปบ่ได้ <laughs> Kom igjen, Chai. Chai, nå er det din tur. Hopp, hopp. <laughs> ว่ายไปแล้วค่ะว่ายไปแล้ว วิลเลียมนำหน้าหมู่มันหนาวอีหลีเลยค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว วิลเลียมขึ้นก่อนหมู่ Så nå kan ikke hoppe derfra, ikke sant?
Han får ikke lov til å hoppe der. Kan sikkert hoppe. Nei, jeg vet ikke.
Nei, han skal ikke hoppe. <laughs> สาวๆไปว่ายแถวบ้านค่ะบ่มานำ Nå når Chai sin tur skal hopp, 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 Chai. Hopp, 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 hopp.
Jeg skal bare ta litt fart.
Kom igjen, kom igjen litt.
ดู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  ฮบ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  ฮบ
Hvorfor ikke?
ตอนนี้เราก็จะไปกินพิซซ่า
Mamma, kan du drite i?
กินแอปเปิล แซ่บขนาด Ikke sant?
นี่ล่ะค่ะกิจกรรมบะที่บ้านพักตากอากาศมื้อนี้ก็จบลงด้วยดีค่ะ
Stakkar.
จนมืดตื้อๆตี 3คักๆค่ะ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ล่ะค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ มาเบิ่งว่าเพชรสิพาไปเลาะหรือสิพาไปเฮ็ดหยังค่ะ
Det er litt det er en sånn blanding her.
เจอกันคลิปหน้าขอให้ทุก
Ja.
คนมีความสุข
Det er ikke helt
สุข
sikkert ikke helt
Nei, det skal man klare.
สุขสุขสวัสดีค่ะ
Ja, så det er, man skal jo ikke det, men jeg føler det litt allikevel, da.
Ja. Jeg syns det høres uintelligent ut når du hører man sier jeg har vært på kino og spist kylling.